ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ความยาวนะคะ ประมาณ เท่าที่ต้องการแล้วนะคะ ก็คือเราจะดูจาก เราจะดูจากไหมที่เหลือค่ะ เนี่ยค่ะ คือเราจะทำให้ไหมหมดม้วนหนึ่งพอดีนะคะ หมดหนึ่งร้อยกรัมพอดีนะคะ แล้วก็เหลือตรงนี้ไว้ประมาณนี้ ไว้เป็นขอบแบบนี้นะคะ ไว้เป็นขอบช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เลยถักได้อยู่ที่ทั้งหมด สิบหก สิบหก แถวนะคะ เดี๋ยวลองนับดูใหม่นะคะ แถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะ สิบแปด แถวนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ สิบเก้า นะคะสำหรับหมวกใบนี้ก็คือใครได้กี่แถวก็ได้นะคะ จากที่เรามองดูก็น่าจะ น่าจะ น่าจะพอดีแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ทำขอบนะคะ แล้วก็เหลือไหมไหมไว้ประมาณนี้ น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่เราพอประมาณนี้ดีกว่า แล้วเราก็จะทำช่วงขอบนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ แถวที่ สิบเก้า อาจจะเป็นแถวสุดท้ายหรือไม่สุดท้ายนะคะ แล้วแต่ว่าไหมจะหมดนะคะ เราจะถักไปจนไหมหมดนะคะ ถักแบบนี้ ทำขอบแบบนี้นะคะ ไปจนไหมหมดเลยนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ที่ของธรรมดาค่ะ ที่ระหว่างหลัก ระหว่างหลักสองหลักนี้นะคะ ระหว่างหลัก เอาหลัก หลักแรกก่อนค่ะ นี่คือหลักโซ่ หลัก หลักโซ่หลักแรกนะคะ นี่หลักที่สองนะคะ เราจะควักธรรมดาค่ะ ที่ระหว่างหลัก หลักที่หนึ่งคือหลักโซ่กับหลักที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเลยค่ะ เราจะควักธรรมดาช่องถัดไป แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป เราจะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้นะคะ ทุกช่องเลยนะคะ ระหว่างหลักถัดไปนะคะ จนครบแถวเลยนะคะ แถวที่สิบเก้านะคะ แบบนี้นะคะ พอครบแถวที่สิบเก้าแล้วนะคะ เราก็จะวนแบบนี้ไปเหมือนกัน พอเราถักมาถึงตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ครบแถวที่สิบเก้าแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยนะคะ ควักธรรมดาทุกช่องเลยนะคะ ไปจนครบแถวค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูแถวที่ยี่สิบกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สิบเก้านะคะ เราจบแล้วนะคะ มาถึงตรงนี้หลักแรก ต่อไปนะคะ จะเป็นแถวที่ยี่สิบนะคะ เรายังเหลือไหมอยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะ ถักต่อไปค่ะ ควักธรรมดาค่ะ บนหลักถัดไปเลยนะคะ หลักนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ บนหลักถัดไป ควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะ แล้วก็หลักถัดไปค่ะ เราจะควักธรรมดานะคะ บนหลักถัดไปนะคะ ทุกหลักเลยนะคะ จนครบแถว พอครบแถวแล้วนะคะ ถ้ายังเหลือไหมนะคะ ถ้ายังยังเหลือไหมพรมอยู่นะคะ เราก็จะควักธรรมดาแบบนี้นะคะ บนหลักถัดไปเรื่อยๆนะคะ จนไป จนกระทั่งเหลือไหมประมาณสัก สิบเซนหรือยี่สิบเซนประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาเก็บไหมนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ควักธรรมดาบนหลักทุกหลักเลยค่ะ ไปจนไหมเกือบหมดค่ะ เหลือไหมไว้ประมาณยี่สิบเซนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยค่ะ วนไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้เรา เหลือไหมอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไหมนะคะ ช่วงสุดท้าย เราก็จะ ควักธรรมดานะคะ ที่ช่องสุดท้ายเลยค่ะ อันนี้เราจะไม่ต่อแล้วนะคะ เราก็จะ ควักไหมมาอีก อืม นี่นะคะ เราจะควักไหมลอดผ่านมาสอง สอง สองช่องเลยนะคะ สองห่วง แล้วก็ควักอีกทีหนึ่งค่ะ ฟืบ เสร็จแล้วก็เก็บไหมเลยค่ะ เราจะเก็บไหม เราจะเก็บไปทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็ย้อนกลับ ย้อนกลับอันล่าง ถ้าใครมีเข็มก็ ถ้าใครมีเข็มเย็บก็ใช้เข็มเย็บได้นะคะ เข็มสอย เก็บจนหมดเลยนะคะ เหลือนิดนึงตัดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงช่วงขอบนะคะ เราจะประมาณสองแถวนะคะ นี่นะคะ ได้ประมาณสองแถวนะคะ สองแถวครึ่งค่ะ นี่คือเสร็จแล้ว สำหรับหมวกแบบที่ หมวกไหมพรมถวายพระนะคะ แบบที่ เก้านะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้ตามนี้นะคะ สำหรับลายต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สำหรับหมวกไหมพรมถวายพระแบบที่เก้านะคะ ก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ